คุณอนุทินเนี่ยให้ไฟเขียว
อืม ครับ
ทหารแต่ถ้าเป็นผมอะถ้าผมเป็นนายกรับผิดชอบเนี่ย
ฮะ ฮะ
ผมสั่งการและผมรับผิดชอบ
สั่งการและรับผิดชอบ
ถูกครับ
เพราะว่าพลเอกรังษีเป็นทหารด้วยอ่ะ
ถูกฮะ
แต่
มันคนละสถานะนะ
คือนายกเนี่ยเป็นพลเรือนเอาเข้าจริงเนี่ยกระทรวงกลาโหมมันก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของนายกอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าความที่นายกอนุทินเนี่ยเป็นพลเรือนแต่พลเอกรังษีเป็นทหารมันต่างกันตรงนี้
ครับ ไม่ได้ต่างคือต่างจากแนวทางปฏิบัติ คุณอนุทินเป็นนายกเป็นผู้นำสูงสุดแต่ว่าให้ทหารไปดำเนินการเลยว่าจะตัดสินใจยังไงแต่ผมเนี่ยจะเป็นคนตัดสินใจ
ครับ ฮะ ครับ ตัดสินใจเอง
และผมรับผิดชอบ
ฮะ
ในสิ่งที่ผมสั่งการ
ครับงั้นที่ผ่านมาถ้าเกิดพลเอกรังษีเป็นนายกพลเอกรังษีจะสั่งการยังไงที่ผ่านมาถ้ามันจะต่างจากที่นายกทำอ่ะ
ก็คือเอาง่ายๆว่าผมเนี่ยจะไม่มีทางหยุดยิง72 ชั่วโมง
อ๋อจะไม่เจรจาหยุดยิง
ผมต้องทำให้มันสิ้นสภาพ ในการที่เป็นภัยคุกคามของประเทศไทยจริงๆแล้วผมจะไม่ส่งเฉลย18
แต่ว่าทหารเขาได้เยอะ
คนคืน
แต่เขาได้เขตแดนคืนมาเกือบ 100% แล้วนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับแต่ว่าวันนี้มันก็เริ่มอีกแล้วถูกไหมครับ
อ๋อ
มันยิงคอเมื่อวานนี้มันก็บอกปืนลั่น
คือ ฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราได้เขตแดนครบแล้วเนี่ยยังถ้าเราไม่หยุดเราจะโดนนานาชาติเขา
ไม่ครับ
โจมตีเราป่ะ
คือแบบนี้
ฮะ
เราได้อธิปไตยคืนก็จริง
อืม ครับ
แต่ว่าภัยคุกคามเรายังไม่หมด
อืม
เพราะว่าสแกมเมอร์ยังอยู่ทั้งในเมืองไทยยังอยู่ทั้งในกัมพูชา
ฮะ อืม ฮะ
และไอ้บ่อนมันน่ะมันเป็นสแกมเมอร์ทั้งนั้น
ครับ
นะเปิดด่านแล้วก็เปิดไม่ได้เราเปิดด่านเมื่อไหร่สแกมเมอร์กลับแน่
ครับ อืม เพราะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเปิดพลเอกรังษีเป็นนายก ก็จะไม่ยอมยังไม่หยุดไว้ง่าย
คือผมจะลุกมากกว่านี้
แล้วถ้าเกิดลุกไปขนาดไหนถึงขนาดไหนที่พลเอกรังษีคิดว่าปัญหาชายแดนมันจะหมดมันจะจบ
ผมมองแบบนี้
ต้องถึงขนาดไหนฮะ
เราเนี่ยเสียโอกาสแล้วทิ้งความชอบธรรมลงไป
อ่า
ในกรณีที่มันเอา BM21 ยิงเข้ามาในสถานที่พลเรือนเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นผมนะ
อืม
ผมมีอำนาจรับผิดชอบผมจะยิงบ่อนมันทั้งหมดตลอดแนวชายแดน
ยิงเกินไป100 กิโลด้วย
ไม่ใช่บ่อน
เอาแนวชายแดนก่อน
ตะเข็บชายแดน
แนวชายแดนทั้งหมด
บ่อนปอยเป็ดบ่อนท่าเส้นบ่อนสายตะกู
อืม
ท่าสงามผมจัดการเรียบรวมทั้งกองกำลังจำรีตาด
อันนี้คือคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีเลยใช่ไหม
คือเป็นนโยบายเพราะว่าในเมื่อมันยิงพลเรือนเราได้เราต้องยิงที่หมายพลเรือนมันได้เหมือนกัน
อ่า ครับ อืมโดยถ้าเกิดว่าที่หมายเขาไม่ได้มีทหารไม่ได้มีที่ซ่องสุมอาวุธก็ยิงได้เหรอ
ผมถามว่าแล้วที่มันยิงเซเว่นเรามีที่ซ่องสุมทางทหารหรือเปล่า
อืม อ่า
ก็นี่ไงคือการตอบโต้แบบมีสัดส่วนไง
อ่า
ที่ชอบพูดกันอ่ะ
อ่าก็คืออันนี้เนี่ยคือว่าคือเช็คบิลทั้งต้นทั้งดอกเลยตั้งแต่รอบแรกมาจนรอบล่าสุดเลย
แล้ว ใช่แล้วจริงๆแล้วบ่อนคาสิโนมันทั้งหมดเนี่ยมันก็ใช้เป็นศูนย์เป็นที่ปล่อยโดรน
ฮะ อืม
เป็นที่ตั้งกองบัญชาการเรามีภาพชัดเจนมันเอา
ฮะ
BM21 ไปจอดซ่อนไว้
อ๋อก็คือ
แม้ทั้งเขาวิหาร
ครับ
โบราณสถานมันก็เอาแอนตี้โดรนไปตั้งมันเอาอาวุธหนักไปตั้งเอากำลังไปตั้ง
อ่า ครับ อันนี้เราเห็นชัดเพราะว่าภาพมาจากทหารเขมรเขาเอง
แล้วหลักสากลเลยของทั่วโลก
อืม
ที่หมายทางพลเรือนหรือโบราณสถานถ้าคุณเอา อาวุธหรือเอากำลังทหารไปตั้งเนี่ยถือว่าเป็นที่หมายทางทหารทันที
เราก็สามารถใช้เป็นข้ออ้างในการถล่มได้
ใช่และที่สำคัญทั่วโลกมันรู้ว่าไอ้กัมพูชาเนี่ยมันเป็นแหล่งสแกมเมอร์ใหญ่
อืม อ่า
และสแกมเมอร์เนี่ยมันก็อยู่ในบ่อนนั่นแหละไอ้เว็บพนันก็อยู่ในบ่อนนั่นแหละ
ครับ ฮะ
เท่ากับเราทำเนี่ย two in one
อืมก็คือถ้าเป็นพลเอกรังสีเป็นนายกเนี่ยรอบที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่หยุดและจะถล่ม บ่อนทั้งหมดเลยแนวชายแดน
ถูกต้องเพราะเราต้องทำลายสแกมเมอร์ด้วยเราต้องตัดเส้นทางเงินของฮุนเซนด้วยเพราะมันมาทำร้ายประเทศเรา
ฮะ ฮะ ครับ อ่า
นี่แค่นั้นยังไม่พอนะไอ้สแกมเมอร์ในไทยเนี่ย
ครับ อ่า
ซึ่งเรารู้ตัวเรามีเส้นเงินอยู่แล้วเนี่ยต้องจัดการด้วยทั้งศึกนอกศึกใน
ไอ้สแกมเมอร์ในไทยนี่จัดการยังไง
ก็ดำเนินทางกฎหมายเรารู้เส้นเงินและที่อเมริกาส่งมาจีนส่งมาเกาหลีใต้ส่งมาสหราชอาณาจักรส่งมา
เหรอ ครับฮะ ฮะ
ก็อายัด
ครับ
เรียกมาสอบสวนถ้า declare ไม่ได้ก็ยึดทรัพย์จับติดคุกไป
แล้วถ้าบางคนก็เป็นนักการเมืองอยู่ร่วมรัฐบาลกับพลเอกรังสีอ่ะ
ผมไม่สนใจนั่นน่ะจะนักการเมืองนักอะไร
ก็อยู่ร่วมรัฐบาลนะ
ไม่คือแบบนี้คุณติ่ง
ครับ
ถ้าคุณจะมาเล่นการเมืองคุณอาสามาแก้ปัญหาประเทศนี้เนี่ย
อ่า
ถ้าสิ่งใดที่มันเป็นภัยคุกคามบ่อนทำลายประเทศเนี่ยคุณต้องไม่มาอ้างแม้ทั้งญาติคุณคุณก็ต้องจับ
อืม อันนั้นก็คือ หลักการเลยนะมันก็ต้องตรงไปตรงมา
ใช่ถ้าผมคิดว่าผมทำไม่ได้เนี่ยผม
อืม
ออกมาเป็นเอกชนพลเรือนเป็นข้าการเกษียณ
ครับ กลับมาเป็นคนดูดีกว่า
แต่ถ้าคุณมาเป็นผู้นำสูงสุดคุณ ควบคุมอำนาจรัฐคุณต้องไปปฏิบัติตามกฎหมายบังคับกฎหมายถ้าคุณไม่ทำคุณก็จบ
ครับผมถามพลเอกรังสีผมว่า นักการเมืองของเราเนี่ย ไปเป็นเจ้าของวงเจ้าของบ่อนไปร่วมกับสแกมเมอร์เนี่ยเวลาไปยิงบ่อนเนี่ยก็จะลุยได้หมดไม่กลัวว่าจะมีผลกระทบอะไรต่อตัวเองต่อนักการเมืองที่อยู่ร่วมรัฐบาลเหรอ
ก็ผมบอกไงว่าถ้าประชาชนเลือกคุณได้เสียงข้างมากคุณมาเป็นนายก
ครับ
แล้วคุณกลัวนู่นกลัวนี่ครับคุณก็ทรยศประชาชน
<laughs> อ่า
แล้วถ้าคุณกลัวคุณก็อยู่บ้าน
ครับ
ถูกไหมครับคุณไม่ควรจะมาเป็นผู้นำ
อืม ฮะ
คือมันมาอ้างไม่ได้เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นการบ่อนทำลายเศรษฐกิจบ่อนทำลายความมั่นคง
ครับ
แล้วบ่อนทำลายสังคม
ฮะ
คุณเห็นไหม มันยิงจรวดมาพ่อแม่ลูกกอดกันตายเซเว่นคนตายเท่าไหร่ทหารตายเท่าไหร่บาดเจ็บเท่าไหร่พลเรือนตายเท่าไหร่บาดเจ็บเท่าไหร่
อืมอืม ครับ
แล้วคุณอย่าอ้างนู้นอ้างนี่นั้นคุณก็อย่ามาเป็นเลยเสียเวลาให้คนที่เขาจัดการได้มาเป็น
อืม อืม อันนี้ชัดเจนนะฮะ
ครับ